สบายดีครับพี่น้องวันนี้มาย่างตลาดใน จังหวัดสุรินทร์ครับ แต่ว่ามาเห็นไฟเทคครับ ตอนแรกนึกว่าอุ้ย ไฟเทคคือกระพริบคักแท้ ที่แท้เป็นจอ แอล อี ดี ครับ จอ แอล อี ดี ของเทศบาลครับ โอ้ครับ เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ จอ แอล อี ดี ก็คือไฟเทคเต้นคักแต่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยคักแท้คักแท้ ตอนแรกเหลียวมาเบิ่งอุ้ย นึกว่าตะวันแดง ที่แท้บ่แม่นครับ เป็นจอ แอล อี ดี เพิ่นเสียครับ เนี่ยครับ แต่ว่าเพิ่นยังเปิดไว้สร้างสีสันอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ยคักแท้ครับ ไฟ เทคเบ้ยคัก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 ฟูบวับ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 ครับพี่น้อง บ้า เขาท่าครับ เขาท่า <laughs> ครับ ฝากให้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่น ได้ มาซ่อมบำรุงเลยนะครับ นี่ครับ จอ แอล อี ดี เพิ่นเสียครับพี่น้อง จอ แอล อี ดี จอ แอล อี ดี นะครับ ของเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ ตอนแรกนึกว่าอุ้ยตะวันแดงบ่นี่บูบาบบูบาบบูบาบนะครับพี่น้อง แต่โอ้ยจอเพิ่นเสียสงสัยฝนตกห้ามหลายมือนี่แหละครับ จอก็เลยพังฟึบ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 นะครับ โอ้ โทรแจ้งนะครับ เบอร์หาหนึ่งหานี่ยังนี่ หรือศูนย์สี่สี่ยังนี่ โว้นะครับ นะครับ ปาดครับ ฝาก ผู้เบิ่งแยงครับ ทางเทศบาลครับ ปิดไว้ก็ได้ครับ มัน ลายตาครับ หรือว่าเป็นการสร้างสีสันเนาะ นะครับก็ว่ากันไปครับนี่นะครับ จอ แอล อี ดี ครับ ตรง หน้าเทศบาลนะครับ เมืองสุรินทร์นะครับ ฝากด้วยเดี๋ยวพอดีมายังตลาดในนะครับ ก็เลยมาเห็นจอ แอล อี ดี ก็เลยนะครับถ่ายรูปมาฝากนะครับ โอ้นะครับสงสัยวันอาทิตย์บ่มีผู้ใดเบิ่งเนาะครับ เพิ่นกลับเบิดแล้วบ่วันอาทิตย์เนาะ ตอนแรกโอ้อิหยังเนาะซั่นเนาะ วูบวาบวูบวาบนะครับ นะครับ ฝากฝากด้วยนะครับ ถ้าเห็นอยู่ใน โซเชียลก็ฝาก แชร์ให้เพื่อนได้มาเบิ่งแยงด้วยนะครับสำหรับ จอ แอล อี ดี นะครับ นึกว่าไฟเทคครับตอนแรก ขอบคุณครับ โอ้ สุดยอด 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 โอ้วูบวาบวูบวาบวูบวาบ เอาเอา ก็เป็นการสร้างสีสันนะ เหมือนเหมือนมีไฟดิสโก้นะครับ โอ้ เอาครับผม